ดงไ้สบายดีทุกคนครับกับขับเจ้าสิ่งเก่าสิ่งเกินเนาะกับพี่บอกโบไอันเองเองนาะซึ่งไม่น,นี่เขาจะมาเห็ดซาเล่นเล็กๆน,น้อยๆเนาะคือการอินบุรีใหม่เนาะสิ่งที่หลายคนนิยมก็คือทรงผาอันนีงเนาะทรงผาเกาวัดด้วยความผิดอ่ามันมีโรคระบาดอยู่เนาะมันก็จะไปไกลยังโบไดนะ้เนาะเขาจะไปทรงผา แถวบริเวณนี่แหละบอนเขาอยู่เนาะแถวอ่าดงโดกนะจ๊ะพิกัดคือดงโดกเนาะอันนี้มาแล้วน้ำหอมเนาะซึ่งไปบูชาเอานะจ๊เะเฮาไปเรือวัดแรกด้วยวัดป้าสว่างวัดเขาอยู่เองเนาะเดี๋ยวอ่นะแล้วก็จะไปล่าสายเขนยนลําเน็งเขาได้มาละเส้นหนึ่งเนาะจากวัดนี่แหละ <laughs> เอ <laughs> เอ <า S 2> โอเคนะเดี๋ยวพาไปเปล่งความหอมแล้วละกันจะไปจบไปเลยโอเคไปลูกสาวเขาพร้อม ในห้องให้เราไม้ส้ดไถอากระวินกรพาก็ได้แต่ตัดหัวตัดเสียงเพื่อถวายถ้ำถ้ำมาวันกุมารเออจิมมนี่คนณคุณเแล้อโอเคเนาะตอนนี้เฮากระทรงราไปทีหอยวัดที่หนึ่งมมนนนเนาะจะไปต่อกันที่วัดที่สองเนาะวัด สร,นนสร้างคู่่นเองไปไปเลยโอเคเราตอนนี้ก็มาถึงวัดสร้างคู่ในวัดที่สองเราเจอวัดสร้างคู่จะเป็นประมาณนี้เนะาบ่นสงสารเป็นจะนนมีแบบ็ย,ยังเป็น อันกระทางเนาะลงไปเนาะเราจะโอ้เราจะเอาผ่าลงอยู่ตอนหน้าซิมทันเองเนาะเดียวกะคนกะพอร้ายาปไลยเนะะาะอก่โอเคพอดีสมีเนาะพอดีมวนแต่จะเดี๋ยวจะเราต้องขึ้นไปนี่เโอเคแล้ว ที่สองเราได้มาแล้วไปพาะเขตรแต่นี่นเนาะเขาจะไปวัดที่สาวกันเลยนะก็คือวัด วันนี้ขีางหลังเน้ววันนี้คือขึอ้นหลังเสเ็นแล้วทุกคนไลยอยู่ไปโอครับ ทวภาษาาาตุาาต้มนี่เน,นะ,ะเหินเป็นอย่างว่าน้นำตกตาะเป็นนคนนะประมาณเนะอ่ะจากไหแส็งไโอเคเนาะอืะอ,อว่าจบสิ้นไปนะจ๊ะกับัดที่สามเนาะนี่ความแคมอะไรมาเลยเ,ละเลนะเป็นสีขาวนะจ๊ะของวัดน้องของน้องน,องน,องนอง วัดพระขาว์ไอเนาะจะจะไปเนาะอือแล้วก็จะไปต่อว,วัดที่สี่วัดใดบ้โอเคดงดู <c oughs> อือไปดงดูเลยไป <c oughs> โอเครเราจะนี่ <c oughs> เขาก็ลมาทอดอ่าวัดดงดูแลเนาะซึ่งวัดดงดูจะเป็นผนจะมีเพียงแต่เอาเอา่าเอาผ่าลงให้เราส่งนาะตาบาพนี้ของเพิ่นแจะเพิ่นโบได จิตพิธีการปลุกเขกปลุกคอต่อแขนแบบวัดอื่นเนาะก็คือว่าโอเคเนาะคนกะบลายผูสังกวนเนาะสังเกตเองลายวะ <c oughs> กับเพื่นก็ธรรมดาเนาะเออธรรมดาของแต่ระว่างกันสกป,ประมาณนี้คับแหละซึ่งมาถุกโดดทั้งทีเขาจะพาไปเบิกอาจารย์อาจารย์อะไร <c oughs> อียาต้งคนคิดว่ามันแมนยงเำ มันคือองเยียนองเยียนม,ยมัธยมสรงดงโดอร่งเงี้ัจะจะเป็นประมาณนี้ถึงจะมีสองสันเนาะสั้นทั้งสันลมนี่แหละเมื่อก่อนจะเป็นเมื่อก่อนจะเป็นแบบเต็มหรอเมื่อก่อนจะเป็นโรียนสมบูรณ์เลยตอนนี้จะมีแต่มอต้นครับมอต้นกับโม,บมเจ็บเน,นาะอีกแห่งหนึ่งอยู่อยู่อยู่สายบักบหูหรือเเนาะ เออเดี๋ยวโมหัวโมหัวขึ้นได้ป่าดี๋ยวพาไปลงใกล้ๆสองสัน,นแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิง่งหพอมีคนอยู่ะะบ่างอาจะะอกมีเนาะล็อกประตูห้องแล้วจะพาเบ,บิร์กห้องแถวเกย,ยัยน ของนี่เนาะตอนนี้เป็นสีสองไปแล้วนล้วก็แล้วกะของของเขาให้เป็นห้อาเดิมวอด7จ็ดหน,นึ่งตอนนี้จะซึ่งจะเหล่าประสบการณ์เนาะโอ้ยงเย็นเก่าเราประสบการณ์ในการมาเทียนตอนนี้คือบริเฮียนแบบเฮียนง,ง่ายนะจ๊ะคือห้องหนึ่งนะ่ะหกอิพอัพคิดเบิง่ง ห้องสี่เหลี่ยมนั่งโต๊ะละสามเพราะว่านั่นซึ่งปกติเขาจะเอามาเรียนเขาจะนั่งโตละสองแต่น,นี่นั่งโตละสามจ้าเนาะแต่ตอนนี้ก็นขยายไปแล้วเนาะลังจากใช่ปะเอาเฮียนจบในปีเดียวเท่านั้นมนีการขยายโอเรียนออกแล้วเ,เป็นสองแหง่งแล้วจ้าของมัสยิดอุด ซึ่งเห็นในการหลังการเียนเขาสะดวกสบายขึ้นเลยซึ่งเขาแอบงงมล้งเ <laughs> นาะน,นี่แหละอยู่ใส่ก,กตามเท้า,ทาออกไปแล้วอันนั้นจะดีขึ้นเนาะประมาณนั้นเนาะเส้นผู้ขอตะเคีนจะบริบูเนาะแล้วก็วัดก็เพื่อนบริบูหดบนพะุทธเคียนแห่งนี้เขาจะบริบูเนาะจะไปวัดต่อไปกันเลยใช่ไหมต่อไปจะเป็นวัดหวัดไตไม่คิดออก เดี๋ยวไปก่อนไปโ okay. อเควัดที่แห่ของเราคือวัดน้องเวียงคำนะเป็นแบดเป็นป่าเป็นเัดบ้านนะ,ะ,ะประมาณน,นี้ ือคือดีวันนี้แล้วตกแต่งอลังการเดียวไปไอสองขากันเลย่ะ โอเคนาะก็บจบไปกับการทรงผ่าใน,นวัดวัดไนวะน้องยังค้ำันนี้เนาะอย่าลืมสื่อเนาะแล้วก็โูกแก้ม่มเรียบร้อยเนาะเส้นสีขาวนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวไปวัดต,ต่อไปเลยวัดที่หกเนาะอีสีวัดโซ่ไปวัดที่หกวัดยังไปบึงโอเคตอนนี้เนาะเป็นวัดที่โกกันแล้วเนาะ ก็คือว e ัดป่ารเรียังคำแล้วตัวก่อนเป็นวบ้านตอนนี้เป็นวัดป่าแล้วคซ่ลาสมควรจะ้อเตรียมเอาไปส่งคราวไปแล้วมือี่มือุดายที่คพณเมุณอาจารย์ไอเกย์เปข้งขอใจเลยตัวก่นใส่ตุกอาตัวแคไเกย้แ้ไเกย์้มอย้แ้ครับจงเขา เป็นจะได้แโอเคเนาจบไปกับวัดป่าน้องไม่คำได้ฟังเกินถึงสายเนาะสีขาวละเออต่อไปจะเป็นวัดทีเจ็ดซึ่งเราจะไปไปใส่หวัว คือแพนไหวคือสองวัท้าคือจะเป็นวัดป่าดะนวนกับวัดป่านสะพังหมึกเนาะแสดงเขาต้องไปอีกวัดหนึ่งแล้วจะเป็นหน้าถมเนาะเราจะไปหน้าถมกันเพราะมันใกล้ตัวนี้เนาะล้วก็จะกลับไปดะนวนแล้วก็กลับไปสะพังหมึกเลยโอเคใกล้ใกล้ถึงความจริงแล้วไปเดินทางต่อไปโอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่ป, okay, to, uh ป,ป,ป่าหน้าถมนเนาะซึ่งสมสนเสือป่า เนาเตือนปินป่าใหม่ทั้งนั้นเลยเนาะว้าเราแล้วก็มีบ่อนโซงขาอยู่เนาะแล้วก็มีบ่อนฟุกแขนอยู่เราจะไปฟุกแขนแลน้วก็โซงขาเนาะไปไปไปเบิ่ง โอเคเนาะตอนนี้เราสงผาไปที่หอยแล้วกัภูเขนเนาะส่วนลายเป็นสีขาวเนาผ่านภูเขนของแต่ละวัดเนาะวัดนี่ก็สีขาวกันเนาะซึ่งจะบอกว่าวัดปานาถมเนาเป็นวัดที่เป็นวัดที่ว่าจัดงานปฏิบัติธรรมลายที่สุดอยู่ในเขตนี้เนาะว่าไงแต่โครงการใหญ่ก็คือโครงการบวชสมานีนของฝนเนาแต่ละทุกีเหมืนจะมีการ บัวสมณีเนาะก็จะได้เห็นตลอดแต่ว่าบ <Philadelphia. S 1> ัเคยมาเนาะยังบอกว่า <demain> บ <Exodus> okay, ัวเคยมาเคยยินแต่สื่อเคยยินแต่สื่อเสียงยฮงน้ได้ยินมาตลอดแหละแต่กับบัเคยมาเนาะนี่คือเป็นครั้งแรกเนาะสมสือเป็นวัดป่าเนาะป่าหรือมีแต่ป่านะในกรุงอนุรักษ์ความเป็นป่าได้ดีโอเคเนะต่อไปถ้าจะไปวัดวัดบ้านดีกว่าเนาะบัวไปวัดดอนนน่แล้วก็จะไปวัดวัดบ้านแล้วก็จะไปวัด อ,อ,นนาอขข่าวัดวันสะพังหมึกวัดวันนาทุ่มตะกะจบเนาะกับขบขบกวัดเนาะเออเพิ่อนเขาจะเห็ุทำการปดลดล็อกสก,กิลทองคำคนเหงาเนาะถ้าไปชงพระคนเดียวขบกวัดประสั่นตั้งขึ้นมาเองนะจ๊ะเออเนาะเอาเป็นว่าไปเดินทางต่อเนาะโอเค โอเคเนาะช่งเฮาได้มีการเปลี่ยนพิกัดกระทันหันเนาะ,นะก็คือปัดมาอ่ปอปอนนออาปัดปดา่าด้นนูนแทนเนาะเพราะว่าเฮาหาวัดบ้านนะถมบ่เห็นเนาะก็เลยมาวัดปด่าด้นนูนแทนเนาะอันนี้เป็นพระธาตุสิม,มาเนเนาะสวยงามอลังการงารนศักดิ์เนาะซึ่งเป็นวัดทีแ่แปดละจ๊ะโอ้เห็นบอกโอ้าเป็นอยู่ทางนี้เนาะ ี๋ยวจะเขาไปสูงเป็นผ้าวันเกิดอะไรเนาะตอนนี้นนอ,ยอยู่ทางห้านสิมเนาะโอเคไปนกน,กอน,กอน,กอน่อนี่ต่อแล้ว แล้วก็อยู่วัดนี่เนาะบ่มีบ่อนอบแกนแล้วั่นเนาก็จะโกผู้นาะวัดเสียบโบขาบไปในการอบแขนเขามีแต่สงฆ์เนาะโอเคต่อไปจะเป็นอ่าวัดสุดท้ายแล้วเนาะนะั่นคือวัดบ้านสักพังหมึกนั่นเองซึ่งกระดิ่งข่าวมา,วามอกอะบบได้เห็ด อปยังพรมใส่ผูกเขนเนาะนี่เ่ทำการเอาผ้าลงพุทรสงตามบัพพีนีซึ่งเขาก็จะไปเนาะเหื่อยแล้วเราต้องห้องเหนื่อยไปโอเคปอไปเดี๋ยวได้ไปโอเคตอนนี้ก็มาถึงวัดสไตล์แล้วเนาะเสร็จั่นก็คือวัดป่าซนะทั้งหมดเอะโอเคสึ่งเราจะเริ่มกัน คือคือพิจาราในหนึ่งเนาะว่าเออบ่มีการตั้งความใส่แต่ก็ม,มีเนาะมีอยู่แต่พวกมีการปลูกแคนบอจะไปบุ๋งเนาะตอนนี้ชงฝาลงหนึ่งแล้วดีๆนะเออเดวนผพาเบิ่งความหอมเนาะเสร็ จีหัวเนาะเดี๋ยวเขาจะไปผูกแขนต่อเนาะก็จะมาหวงบร,ริเวณเนะาะจะมีผ้าผ้าวันเกิดเนาะแล้วก็จะมีผ้าที่เปนเอาลงมานี่ก็คือตัวนีน้เนาะนะาทางทางควรจะเป็นพรมใส่เนาะเดี๋ยวเขาเข้าไปแล้วโอเคนเนาะแล้วแล้วเขาก็สามารถพิสิทตอ่าสงผลากะวัดใต้เนาะในมือนี้เนาะซึ่ง พอเสีดทดายเราก็ได้ผาดแขนมาอยูนะ่เนาะเป็นสีส้มตัวนี้เนาะตัวเทอกนี้ฮันแหละโอเคเดี๋ยวกะอวนะ่านเนาะเป็นการทรงพระเก้าวัฏขั้งแรกที่เขียนได้เนาะถ้าเราเทื่อกสองวัดสามวัดสี่วัดนะก็ไปเนาะและะ้วก็เพด่อความเพทนแล้วก็แซเนาะแต่มานี่เนาะปีนี้เป็นปีดีว่าท่านศาเฮากะตั้งใจที่จะไปทรงให้มันหอดเก้าวัดเนาะกะบ่คอยยังหลายเนาะ ขอให้คนที่เขาแหนผักข้าเขาต่อประสานโุเทวดาลา,าออกเลยเนาะอ,อยากเกินไปอ่ะไรเนาะขออยู่ที่นี่เองอ่ะละเออกะฝาดและเนาะคนไหนกดแชร์กดซับสไครต์อยู่ช่องยูทูปแน่นเนาะเพื่อจะมาผ่านในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าต้องขอลาไปก่อนเนาะเริ่มที่วัดป่าจบที่วัดจบที่วัดบ้านนะเปิดแมสก่อนเนาะไปชิว,วไปว่ เนาะเออแล้วกะ็ฝากถึง,ถงคือคนทีนีตปีใหม่ก็คอยมาละวังเนามีความสุขเนาะเออกับปีใหม่นี่เนาะอะปปลาวนิวเ w ียร์บ๊ายบาย